อ่าสวัสดีครับวันนี้อยู่เกม Line LINE Rangers <coughs> อีกแล้วนะครับ ก็อยู่กับ เอ่อ หน้าตารางเข้าร่วมอีเวนต์นะฮะ ในวันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่สิบสองนะฮะก็นี่ครับผมก็ เพิ่งมารับฮะตอนเช้าเพิ่งเข้าเกมเมื่อกี้เนี่ยแหละครับ เนี่ยฮะก็ ก็เหมือนเดิมนะครับเหมือนเมื่อวานเลย อ่าโอเค เดี๋ยวรับกบก่อนนะฮะ ที่เต็มอีก โอเค อ่าไป ไปนั่นนะฮะขอ วันที่สิบสองป่ะครับอ่าวันที่สิบสองนะครับ ผมขออ่านประกาศแป๊บนึงนะครับ อ๋อจะมี อีเวนต์ลินในกาชานะครับ ของวันนี้นะครับ แต่เป็นวันที่เอ้ยเป็นวันนี้แหละครับแต่ว่ามันเวลาสี่ทุ่มนะครับ โอเคครับผมขอเข้า stage พิเศษแป๊บนึงครับเอ้ย ผมขอไปรับเพชร พี วี พี ก่อนนะครับเพราะว่าเมื่อวานผม ยังไม่ได้รับเพชร พี วี พี แล้วครับขี้เกียจเข้าครับ อันนี้รู้สึกเริ่มเบื่อ พี วี พี แล้วครับ ก็แบบมันยังไงอะครับที่จริงมันแบบเดี๋ยวผมตีแบบมันตีปุ๊บแล้วมันจะลดคะแนนมาใช่ไหมครับเออนั่นแหละครับนี่ฮะผมก็อยู่แพลตินัมหนึ่งครับ ก็ได้รับร้อยสิบเพชรนะครับ นี่ครับผมสังเกตดูนะครับคะแนนผมสองพันเก้าห้าสิบหกหกสิบห้านะครับไม่ใช่ห้าสิบหกหกสิบห้าครับ พอเลยไปปุ๊บก็จะเจอสองพันสองพันแปดสิบเก้านะฮะ เนี่ยฮะก็จะเจออย่างนี้ไปเรื่อยๆครับผมก็เลย เริ่มไม่อยากเล่นแล้วครับ ผมก็เลยไป stage พิเศษดีกว่าฮะส่วนมากก็จะมีแค่นั้นนะครับ ก็โอเควันนี้เราจะลองมาเล่น นี่ครับด่านนรก อ่า อาจริงผมไม่ใช้เพื่อนช่วยก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าอยากผมจะผ่านเร็วๆก็ต้องใช้เพื่อนช่วยนะฮะเพราะว่ามัน นะฮะก็อย่างนั้นแหละครับ อ่าครับผมนะครับผมก็เรียกหน้าจอนะครับ แล้วก็เล่น speed ผม แล้วก็จะเหลือประมาณสองขีดแล้วก็หลังจากแล้วก็แล้วก็อ่าครับผมแล้วก็พัด อ่าแล้วก็มาเพลงเดิมฮะใส่แบบป้อมเข้าไปครับ แช่แข็งครับผม เสร็จแล้วก็รอเวลาให้มันชนะนะครับ ที่จริงผมไม่แช่แข็งก็ได้ครับแต่ว่าถ้าสมมติไม่แช่แข็งมันต้องแบบ เล่นนานหน่อยครับผมก็เลยแช่เงินแล้วครับ แล้วก็ จุ่มแล้วก็จุ่ม ไปครับป้อม ป้อมแตกเรียบร้อยแล้วครับ อ่าครับสกิลบีบีครับ ผมจะเวล ยู ยี่สิบเจ็ดแล้วครับ อีก ประมาณ เอ่อ สี่เปอร์เซ็นต์นะฮะ โอเคครับ มาเล่นกันต่อแล้วครับ แล้วก็ ผมจะพาเล่น stage พิเศษยาวๆแล้วครับ แล้วก็ไปตีกิเลสฮะ โอเคครับ ประมาณนี้ก็ทำเหมือนเดิมนะครับผม เราเล่นครับ ที่จริงไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับ แต่ว่า ที่เดิมที่ผมเคยบอกนะครับ นะครับนะครับ ผมต้องแช่น้ำแข็งครับ อ่า ผมจะดูกันนะครับว่าผมชนะไหม ผมพูดเลยครับ ขออภัยด้วยครับ เรียบร้อยครับ ชนะอีกแล้ว อ่า ไม่ขึ้นครับ โอเค ไม่ขึ้นครับผม ก็นะครับ ขอไปห้องทดลองก่อนครับ ผมจะดูว่า อ่า โอเค วัสดุครบหมดแล้วครับ ถามว่าผม ถามว่าผมทำ เพราะถามว่าทำไมผมถึงทำอันนี้ก็ นะครับ ผมจะมาอัปไอ้นี่ครับ นี่ครับ โคนันนะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมมีกบแปดดาวทั้งหมด สองตัวครับ ก็ยังไม่พอครับผม อ่า โอเคครับ เอ้ย ไม่ใช่ พี พี ดิ ต้องเป็นอันนี้ครับ สเตจพิเศษนะครับ นะฮะ กโลอมตะ อ่า ผมจะใช้เพื่อนนะฮะ เพื่อแบบความรวดเร็วนะครับผม เพื่อนนะครับ ปล่อยเพื่อนครับ ไปคนนั้นครับ เราจะเอาป้อมเข้าไปครับ จากนั้นก็เหมือนที่เดิมครับ เร่งสปีดเรียบร้อยครับ เพื่อความเวลาครับผม แล้วก็ทำเหมือนเดิมครับผม ก็เปลี่ยนทีมครับ เราจะเอาป้อมเข้าไปครับ อ่า ตอนนี้รู้สึกผมจะว่างมากครับ ก็ถ้า ถ้าสมมติใครมี เกมแนะนำอยากให้ผมลองเล่นก็ คอมเมนต์ได้นะครับใต้คลิป เพราะว่าผมไม่ค่อยมีเกมอะไรจะแคสแล้วครับ อ่า เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ครับ อีกสามเปอร์เซ็นต์ก็จะเวลอัพแล้วครับ หรือกดได้เอ็ดเวิร์ดนะฮะ โอเคครับผม ไปที่ลิโอนาครับ นะครับผม โอ้ย ใช้เพื่อนไหมวะ โอ้ ใช้เพื่อนอีก ที่ด่านนี้ผมไม่ใช้เพื่อนก็ผ่านได้นะครับ ผมจะให้ลองเพื่อนไป สู้ดูฮะ ไปชนไม่เชื่อครับ เร่งสปีดดีกว่า ให้มันจบๆเร็วๆครับ เดี๋ยวลดเสียงเกมนะครับแป๊บนึง น่าจะผมว่าน่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าผมจะถ่ายนะ โอเคครับก็รอให้ป้อมแตกครับ เรียบร้อยครับ แตกเรียบร้อยครับ อ่าไป เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อีก สองเปอร์เซ็นต์ โอ้ไม่ได้ครับผม เออไม่ได้ครับผมนึกว่าจะได้ครับ โอเคครับ มีอยู่ เก้าแสนนะฮะ เงิน โอ้ย อีกแล้ว เดี๋ยวคราวหน้าผมจะเอาเพื่อนออกนะครับ อ่า ถ้าได้ยินเสียงรถไอติมก็ต้องขออภัยนะครับ เพิ่งผ่านหน้าบ้านไปเมื่อกี้เองครับผม โอ้ อันนี้มีมิกุนะฮะ มีมิกุ มีมารีแล้วก็เอสนะครับ โอเคครับ ไปเรื่อยๆครับผม โอเคครับ ไปเรื่อยๆครับ ก็ แตกเรียบร้อยครับผม ยุง ถ้าได้ยินเสียงตบนะฮะไม่ต้องสงสัยนะครับว่าผมตบอะไรครับ ตบยุงนั่นนะครับ อุ้ย ผมว่าต่อไปนะฮะ level up แน่นอน อุ้ย เกือบได้นะครับ นะฮะ เงินหนึ่งล้านแล้วครับ อู้ อีกแล้ว ถ้าผมชอบกดใช้ตลอดเลยครับ ลืมเอาออก นะฮะ ไปเรื่อยๆครับ คนนี้ก็มีครับ มีทั้งคิด ทั้งเอสนะฮะ แล้วก็ เอ่อ อะไรนะ เอ่อ มิกุนะฮะ ถ้าถามว่า เอ่อ ผมอยากได้นะฮะ มิกุ แต่ว่า ถ้าใครดูคลิปการเปิดกาชาของผมไปก็ ชิบหายไปวอดนะฮะ ไม่ได้เลย นะครับ ผมจะพยายามพูดให้มากที่สุดนะครับ เพราะว่าผมไม่รู้จะผมทุยพูดอะไรฮะ โอเคครับ ก็ใช้ใช้ skill กันรัวครับ โอเคครับ ผมว่านี่น่าจะ level up แล้วนะครับ เป็น ยู ยี่สิบเจ็ด เอายังครับ โอ้โห เฉียดนิดเดียวฮะ ดู อยู่ระหว่างกลางเลยครับ โอเคครับ ไหนๆก็ เดี๋ยวผมไปติดกิเลสแป๊บนึงนะครับ นี่ฮะ โผเซล่าฮะ จะตายอยู่แล้วครับ ที่เมื่อวานตีไปเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ครับผมเจอโผเซล่าอย่างนี้นะครับ มันเนี่ยนะฮะ มันแบบเวลาจะโจมตีเงี้ย มันจะมาอยู่กองหลังนะฮะ <coughs> ซึ่งกองหลังผมก็ ไม่ค่อยมีตัวเก่งฮะ มานาวตรงนี้ก็ใช้สกิลรัวๆแล้วครับ คิดก็ไม่แพ้เช่นกันครับ เห็นไหมครับ เนี่ยมันจะมาด้านหลังนะครับ ซึ่งด้านหลังก็ไม่มีตัวป้องกันนะฮะ โอเคครับ ไม่รู้จะตายแล้วเปล่า เหลือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ เหลือ เก้าเปอร์เซ็นต์ ฮะ เจ็ด สี่เปอร์เซ็นต์ ครับผม สองเปอร์เซ็นต์ สุดท้าย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายนะครับ เออ เมื่อกี้นะฮะ ใคร ถ้าใครสังเกตนะครับ ของโมซาลาจะมี เฮ้ย เก้า เฮ้ย เลขสวยเก้าเก้า ถ้าจะไม่ผิดนะครับ เมื่อกี้ผมเห็นว่า สกิลของ เอ้ย ไม่ใช่สกิล ไอหัวของโมซาลานี่ มัน มัน ได้ติดท่าหมุนเตะของ มอลลี่รันหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ ถ้าติดนี่ก็โอเคนะฮะ เป็นสิ่งที่แบบ เยี่ยมมากเลยครับผม โอเคครับ มาเปิดกล่องกันนะครับ โอ้ ได้รองเท้าฟินิกซ์แบบเป็นอักษรสีเหลืองได้แล้วครับ ลดความสับสนนะฮะ โอเคครับ ตีตัวไหนต่อดี ผมว่าจะมาลองตี บูเบลดีกว่า ผมจะลองมาตีบูเบลนะฮะ ไม่รู้ว่าบูเบลนี่สองดาบจะตายหรือเปล่า โอ้โห มาอะไรมันก็พุ่งเลยฮะ โอ้โห พุ่งอย่างเดียวเลยฮะ นะครับ ไปเรื่อยๆครับผม เอ่อ ตอนนี้นะฮะ บูเบล โดน skill ของตัวอะไรไม่รู้นะครับ เมื่อกี้แม่งลบไปอย่างเยอะเลยครับ โอ้โห ตอนนี้ตัวแม่งหลับหมดเลยครับ โอเคฮะ ได้โล่อมตะของ อันนี้ไปนะครับ เอ่อ อะไรนะ เดนนิส นะฮะ <coughs> ผมว่าเดี๋ยวไปใส่ตัวอมตะเพิ่มดีกว่า เพราะว่า อุ้ยเหลือสิบห้าเปอร์เซ็นต์โดนตัวอะไรวะ โดนตัวอะไร โดนตัวอะไรก็ไม่รู้นะฮะเหลือสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่า ถ้ายินเสียงก่อสร้างนี่ก็ต้องขออภัยด้วยครับ โอ้ยเหลือหกเปอร์เซ็นต์ เอ้า เมื่อกี้ทำไมบูเบลมันหายอ่ะ เหลือกี่เปอร์เซ็นต์เลย เอ้า เอ้า ชนะแล้วนี่หว่า แล้วเมื่อกี้เขียนขึ้นแพ้ คืออะไร เรื่องความสับสนอีกแล้ว เป็นดาบคริสตัลนะฮะ โอเคครับ วันนี้ผมจะมาลองปิดตัวสุดท้ายด้วย เอ่อ เนี่ยซีนตำนานนะ ผมสามดาวแล้วครับ แต่ว่า จะไปสู้ใน พี วี พี ผมยังสองดาวอยู่เลยครับ เอาตาย เฮ้ย เสื้อขาวทีเดียวตาย เฮ้ย เสื้อขาวทีเดียวตายนะครับ อ๋อ ก็เวลหนึ่งนี่หว่า เออ ตกใจอะไรเรา โอ้ ถ้าโดนเสือขาวแม่ง เมื่อกี้เห็นไหมครับ ถ้าสังเกตดีๆฮะ เสือขาวแม่งปวงมาพุ่ม ดับเลยครับ อ่ะ ปล่อยไปเรื่อยๆครับผม แต่ผมอยากได้เรียนใน stage พิเศษนะ เพราะว่า จะได้มา เอ่อ อะไรนะ จะได้มา เรียนใน stage พิเศษอะ ผมอยากได้เพราะว่าเรียนร่างอาจารย์นะ ผมจะได้ขี้เกียจอัพนะฮะ จะได้ไม่ต้องเก็บของไง ผลิตวัตถุดิบรออะไรเงี้ย เรียบร้อยครับแตก ตอนนี้เวลา สิบเอ็ดโมงห้าสิบนะฮะ ผมยังไม่ได้กินข้าวหิวมากนะครับ โอเค โวยังไม่อัพนะครับผม ผมจะลองมาเล่นด่านนี้ดูนะฮะ ว่า ว่ามันจะเวลอัพหรือเปล่าครับ โอเค ผมอยากให้ตอนนี้อยากให้เวลอัพนะฮะ จะได้เพชรแล้วก็ได้ขนอีกยี่สิบขนนกนะครับผม จะได้มีขนนกเล่น ขนนกเล่นต่อไง โอ้สิบห้านาทีแล้วเหรอ เอาเสียงหายไปไหนอะ สายเกมจะบั๊ก ไม่บั๊กหรอกฮะ แต่เสียงมันหาย เอามาแล้วฮะ ไปเรื่อยๆครับผม แบบไปเป็นกลับอย่างเงี้ยฮะ เดี๋ยวก็ตายฮะ รอ แล้วก็ปั๊มจรวดสลีครับ ยิงตุ้มสตาร์ทแล้วฮะ แล้วก็รอให้พวกนี้มันตีไปเรื่อยๆฮะ ปั๊มจรวดรอครับ ยิง ต่ำไม่ตาย ตายแต่ไม่หมดนะฮะ เดี๋ยวนะ เริ่มตีได้แล้วครับ ตีเรียบร้อยครับ ชนะเรียบร้อยแล้วครับ อ่า level up เรียบร้อยแล้วครับ ขอแคปหน้าจอไปเลยนะครับ โอเคครับผม เนี่ยได้มาอีกยี่สิบขนนกนะครับ โอเคครับ ผมอ่าจะมาลองอัพ เดี๋ยวเขาเดี๋ยวผมขอตัดคลิปตอนที่ผมอัพ อุปกรณ์เสร็จนะครับ ผมจะมาอัพโล่นะครับ เนี่ยโล่แห่งความสับสนนะครับ เดี๋ยวขอตัดคลิปไปตอนที่มันอัพเสร็จแล้วนะครับ จะได้มาเลื่อนระดับนะฮะ อ่า ตอนนี้นะฮะ แล้วก็มาดู กันนะครับว่าจะได้อะไรนะฮะ แต่ผมยังได้โล่มากนะ ได้เลย ถุงมือแห่งความมืดนะครับ อืม ก็ดี อ่า เก้าแสนนะฮะ ผมขออัปเกรดตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะว่า อุ้ย level up เออ ใช่ผมลืม ว่าถ้าสมมติ level up มันจะ หมดแล้วโอ้ เก็บอีกเจ็ดแสนนะครับ แต่พอมาอัพการอัตราการผลิตแร่นะฮะ ครบปุ๊บผมก็จะ จบคลิปไปเลยครับ เดี๋ยวเล่นอันนี้ก่อนดีกว่า เพราะว่า เพราะว่ามันจะอันนี้ไง <coughs> เพราะว่ามันจะได้เงินเยอะนะฮะ ได้ทีละแสนได้ทีละพันนะครับ อ่าสิบนาทีแล้วครับผม เร่งสปีดไปครับผม โอ้รัวๆเลยฮะ ดูครับ ปรับปรับปรับ เรียบร้อยครับผม แต่ทำไมมันแหลกๆนะฮะ อุ้ยแหลกมากเลยครับ อ่าฮะ แล้วก็ตู้มไหมครับ ตู้มเรียบร้อยครับแต่ สี่แสนแล้วครับ โอเคนะครับเหลืออีกสามแสนนะครับผม แล้วผมก็จะปิดคลิปแล้วครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันยาวไปครับ เดี๋ยวความจำเครื่องมันเต็มครับ โอ้คนนี้มีแมวด้วยครับ แต่ผมก็อยากได้แมวนะ ห้าแสนนะฮะ เงินยังไม่ครบเลย หกแสนแล้วครับผม โอเคฮะ ตอนนี้น่าจะครบนะฮะเจ็ดแสนเดี๋ยวจะเป็นเจ็ดแสนห้านะครับ <coughs> อุ้ยขอโทษครับ ขอที่เป็นหวัดนิดหน่อยครับ อุ้ยแหลกมากครับ มาแล้ว skin ของลูกะ skin อะไร skill นะฮะ skill ของลูกะ เรียบร้อยครับแต่ครับ ตุ่มเรียบร้อยครับผม โอ้ยี่สิบนาทีกว่าแล้วครับโอ้โหเป็นการอัดคลิปที่ยาวที่สุดที่ผมเคยอัดมานะฮะ อ่าโอเคครับมีเจ็ดแสนแปดนะฮะผมอาจจะทำคลิปอีกคลิปหนึ่ง คลิปอีกคลิปหนึ่งนะฮะเพราะว่าผมจะ ไม่รู้ฮะไอผมจะมาจัด ไม่ใช่ผมจะมาเล่น stage พิเศษนะฮะของ ของลินนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับถ้า ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับบายครับ